รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับนี่จะเล่าให้ท่านฟังหน่อยหนึ่ง พิมพ์สลากมากที่สุด ถึงร้อยล้านฉบับต่องวดในขณะนี้ นี่ท่านไปดูในนู้นนะครับท่านไปดูใน เข้าไปใน Google ได้เลย ร้อยล้านฉบับ ต่องวดต่อสิบห้าวัน นะครับ นี่คือเงินภาษีพี่น้องประชาชนเงินที่พี่น้องประชาชน จะต้องใช้จ่ายกันนี่ ก็ต้องหวังรวยทางรัฐก็ต้องไปซื้อหวย เลยผมก็ เอาหัวข้อข่าวมาว่าสลากหนึ่งร้อยล้านฉบับใครกันแน่ที่พุงกลาง วันนี้ก็พูดไม่จบแล้วครับแต่จะพูดให้พี่น้องได้ฟังว่าความ ไม่ชอบมาพากลของหวยมันนี่ไหนๆก็จะซื้อหวยไม่กี่วันมันจะออกนี่ มันปอกลอก หลอกประชาชนอย่างไรเอาตังประชาชนอย่างไรแล้วเงินประชาชนไปอยู่ที่ไหนอะนะครับ อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย อาจารย์มหาวิทยาลัยหอการค้า ได้กล่าวว่าคนซื้อหวยใต้ดินเพิ่มขึ้น จาก แสนล้าน นะครับปีละแสนล้านเป็นปีละห้าแสนล้าน หวยใต้ดินนะ สะท้อนพฤติกรรมผู้คนในประเทศว่า นิยมอบายมุขเสี่ยงโชคมากกว่าการลงมือทำนี่ นี่เฉพาะหวยใต้ดินนะครับ ไม่เกี่ยวกับหวยบนดิน ก็ผมเคยพูดไปเสมอว่าเป็นไปได้ไหมล่ะเอาหวยบนดินหวยใต้ดินมาทำบนดิน เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย ให้ประชาชนได้ซื้ออย่างถูกต้องไม่ต้องขายหลบหลบซ่อนซ่อนให้เจ้ามือมันรวย บางคนถูกหวยเจ้ามือหวยใต้ดินน่ะมันเจ้ามือมันโกง เพราะไม่มีกฎหมายรองรับนี่ อย่างทักษิณที่เคยเอามาทำบนดินน่ะ นะครับแต่ทำไมล่ะที่เขาไม่เอามาทำบนดินไอ้หวยใต้ดินน่ะ ก็เพราะถ้าเอามาทำบนดินถูกต้องตามกฎหมายไอ้การส่งสวยการใต้โต๊ะมันก็ไม่มีไอ้พวกเปรตพวกผีมันก็ไม่ได้กิน มันก็แค่นั้นล่ะ ทีนี้นี่ สถิติการพิมพ์สลากกินแบ่งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ วันที่สามสิบธันวาคม ห้าสิบเก้าพศสองห้าเก้า หกสิบห้าล้านฉบับ เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ ท่านดูสถิติ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดสิบเอ็ดล้านฉบับ หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ดล้านฉบับ หนึ่งกันยายน สองห้าหกหนึ่ง เก้าสิบล้านฉบับ หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสอง หนึ่งร้อยล้านฉบับ นั่นเพิ่มมาตั้งแต่บัดนั้นแหละครับจนถึงบัดนี้ ไม่ทราบว่าตอนนี้มีตัวเลขเปลี่ยนแปลงอย่างไรพี่น้องไปดูใน Google ได้ทีนี้แหละครับ หนึ่งร้อยล้านฉบับอย่างที่เขาว่าแหละครับ ไอ้เงินส่วนต่างนั้นมันไปอยู่กับใครล่ะ นะครับ ถ้าดูตัวเลขระยะเวลาห้าปีผมอ่านนะพี่น้องฟังย่อๆมีการพิมพ์สลากออกมาขายประชาชนเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าล้านฉบับหรือเจ็ดสิบล้านฉบับต่อเดือน ถ้าขายในราคาหน้าตั๋ว หน้าตั๋วก็คือว่าที่เขียนแปดสิบอ่ะ มีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท ปีละ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ท่ามกลางคำถามโตๆว่า แก้สลากแพงได้หรือไม่ ใครได้ประโยชน์ การเพิ่มหวยแต่ละครั้งเขาบอกว่าเพื่อ ให้หวยมันถูก ไม่ต้องมีขายใบละร้อยเก้าสิบ มันจะได้ถูกลงเมื่อของมันเยอะ แต่ณบัดนี้พิมพ์จนถึงร้อยล้านฉบับต่องวด มันถูกไหมล่ะ อ่า ฉบับละร้อยเหมือนกันหมด นี่ผมเดินมาหลายจังหวัดแล้วตั้งแต่ขึ้นมานี่เมื่อวานไปซื้อทดสอบไม่ใช่อยากจะซื้อไม่ใช่ว่าอยากจะรวยกับหวยแต่ซื้อทดสอบว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อวาน <coughs> ประทานโทษครับ ถามคนขายคนขายเขาบอกว่ารับมาเก้าสิบสาม รับมาแล้วจากยี่ปัวนี่เก้าสิบสามก็เลยมาขายหนึ่งร้อย นี่ นี่แหละครับ ทีนี้ถ้ามีการเพิ่มสลากออกมาขายงวดละหนึ่งร้อยฉบับ เอาแค่ใบละเก้าสิบบาทไม่ต้องหนึ่งร้อยบาทหรือยี่สิบบาท คอหวยต้องเสียเงินซื้อ งวดละ เก้าพัน ล้านทั่วประเทศนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นปีปีละเท่าไหร่ ปีละ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน แต่ถ้าขายแปดสิบบาทนะครับ จะมีรายได้ตกปีละ หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งแสน เก้าหมื่นสองพัน ล้าน นี่แหละครับเรื่องนี้พูดกันยาวนะครับพี่น้องแต่วันนี้จะต้องมาสาธยายเพื่อให้เสียงนี้เนี่ยไปถึงรัฐบาล ว่ามันทำไมล่ะสินค้ารัฐบาลซึ่งรัฐบาลควบคุมราคาไม่ได้นี่ กองสลากมันภายใต้ กระทรวงการคลัง เป็นกึ่งรัฐวิสาหกิจอะไรทำนองนั้นล่ะ และทำไมรัฐบาลควบคุมราคาไม่ได้ให้มาขูดเลือดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวันนี้ ทีนี้ผมถามเขาว่าทำไมถึงมันขายแปดสิบขายร้อยบาทหนึ่งอยู่ได้ขายร้อยอยู่ได้ทำไมไม่มีใครไปจับกลุ่ม ก็มีสายข่าวรายงานมาว่าเขาได้ไปจ่ายสวย จ่ายสวยให้ท้องที่นั้นๆเดือนละ สองพัน สามพัน ก็ว่ากันไป โดยผู้ที่รับสลากมาเนี่ยเป็นคนจ่ายนะครับไม่ใช่คนขายรายย่อย คือพูดง่ายว่าแม่ทีมน่ะ เอาไปขาย แม่ทีมเอาไปขายให้รายย่อยและแม่ทีมก็ดูแลไม่ให้เจ้าหน้าที่มาจับกุม ก็ไปจ่ายให้เจ้าหน้าที่ สิ่งเหล่านี้มันไม่น่าเกิดขึ้นในประเทศไทยเลย ไม่น่าเกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้ารัฐบาลเลย เพราะอาสาเข้ามาสร้างความเป็นธรรมอาสาเข้ามาสร้างความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องประชาชน แม้แต่หวยรัฐบาลนี่ยังขายใบละร้อยมันจะสร้างอะไรล่ะ นะครับ นี่คือความไม่เที่ยงธรรมความระยำทางข้อกฎหมาย ที่เอารัดเอาเปรียบย่ำยีประชาชน อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ เพื่อไปซื้อหวยหวังรวยทางลัด ไปถึงก็โดนใบละร้อย ร้อยนี่ก็ต้องซื้อแล้วครับทำไมได้ล่ะ เพราะหวังรวยทางลัด นี่แหละครับนี่ไง ที่มีความจำเป็นจะต้องไล่พลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตามที่จริงเนี่ยมันน่าจะไล่มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่มาไล่ตอนนี้มันช้าไปเสียแล้วมันชิบหายวายวอดมาหลายปีแล้ว แต่ทำไงล่ะครับถ้ายังอยู่จะต้องชิบหายกว่านี้อย่างแน่นอน รัฐธรรมนูญอะไรของกระร่างขึ้นมานะ เอารัดเอาเปรียบทุกทาง นะครับพลเอกประยุทธ์เองก็ยอมรับเลยว่ารัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยไม่เป็นธรรม แต่ถ้ามีความจริงใจต่อประเทศชาติประชาชนจริงตอนนั้นถืออำนาจม สี่สิบสี่อำนาจสูงสุดทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ร่างรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นธรรมให้เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนทุกฝ่ายบ้านเมืองมันจะได้ไม่วุ่นวายเหมือนทุกวันนี้ นี่แหละ เรื่องนี้ต้องลงกระหม่อมลงบนหัวพลเอกประยุทธ์เต็มๆ ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ด้วยเด็ดขาด หมดความสามารถที่จะเป็นนายกแล้วตอนนี้นี่ไปทางไหนพี่น้องก็บ่นมาทางภาคอีสานข้าวเปลือกก็ราคาแสนจะถูก แต่ต้นทุนไม่ว่าปุ๋ยไม่ว่าค่ายาค่าหวานไทย ค่าไถนา มันก็แพงต้นทุนมันแพงแต่ขายข้าวได้ราคาถูก เพราะอะไรล่ะ พลเอกประยุทธ์ไม่เก่งทำมาค้าขายเพราะเป็นทหารชำนาญในการรบแต่ก็ไม่ได้รบอะไรดอกหมดยุคสมัยแล้วตอนพลเอกประยุทธ์มาเป็นทหารนี่มันไม่ได้มีสงครามแล้ว และจะมาบริหารเศรษฐกิจ และก็มาผูกขาดความดีความเก่งอยู่คนเดียวว่าข้านี่เก่งถ้าข้าพเจ้าลาออกประเทศไทยมันจะชิบหายวายวอด เนี่ยพลเอกประยุทธ์ไปผูกขาดความเก่งความดีอยู่ก็เลยยื้ออยู่มาอย่างนี้ก็เลยมีกระบวนการขับไล่ไง เออมันช้าไปด้วยซ้ำเมื่อวานนี้ไปไล่รัฐมนตรีนกหวีด ไอ้นี่ก็ช้าไปแล้วเช่นกันผมอยากจะให้ครูบาอาจารย์ทั่วประเทศนะออกมาไล่ครูไอ้นกหวีดนะ มันเป่านกหวีดจนได้เป็นรัฐมนตรีสร้างความชิบหายวายวอดแก่ประเทศชาติ ปิดการเลือกตั้งปิดกรุงเทพทุกสิ่งทุกอย่างพังพินาศจนถึงวันทุกวันนี้ ก็เพราะไอ้กระบวนการนกหวีดนี่แหละมันไปเป็นรัฐมนตรีหลายตัว นะครับไปคุมครู ศักดิ์ศรีของครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนให้คนไร้ราคาอย่างนี้ไปคุมอ่ะมันไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการอ่ะ นักเรียนเขาออกมาไล่แต่ครูบาอาจารย์ กลับเงียบ ครูบาอาจารย์จะต้องไม่ยอมรับ รัฐมนตรีนี้ต้องแต่งชุดดำ ประท้วงกันทั่วประเทศเพื่อให้รัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง อย่าให้เด็กไล่แต่คนเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความไม่ชอบธรรมไม่ชอบมาพากลที่ผมจำเป็นจะต้องมาเป็นหัวหอกคนหนึ่งในการขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำดีประชาชนอยู่ดีกินดีมีความเต็มเต็มธรรมไม่มีการเหยียบย่ำซ้ำเติมประชาชนไม่มีการฉ้อฉลปล้นชาติพลเอกประยุทธ์อยู่ยาวไปเลย แต่นี่ไม่ได้ยิ่งอยู่ยาวยิ่งชิบหายอ่ะ อ้าว หมดเวลาแล้วพลเอกประยุทธ์ผมไม่ได้มาท้าทายพี่น้องประชาชนไม่ต้องการแล้วอย่าดีใจว่าคนใส่เสื้อมาออกมาตอนนี้เสื้อเหลืองอ่ะ อย่าคิดว่าเขาชอบพลเอกประยุทธ์อย่าคิดว่ามาปกป้องพลเอกประยุทธ์นะ คนเหล่านั้นมาปกป้องสถาบัน ไม่ได้มาปกป้องพลเอกประยุทธ์แต่พลเอกประยุทธ์ ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ นะครับ คนที่ใส่เสื้อเหลืองแอบอ้างมานี่มาปกป้องพลเอกประยุทธ์มีไม่กี่ราย นะครับเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์อย่าได้ย่ามใจ โอ้ยว่ามีคนเสื้อเหลืองออกมาปกป้องทุกจังหวัด จะต้องกัดฟันสู้ประชาชนกันต่อไปอย่าได้คิดอย่างนั้นคิดผิด เพราะฉะนั้นรีบลาออกก่อนถึงวันที่สอง นะครับ ดังนั้นนะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ท่านอย่าได้โกหกตัวเองว่าพลเอกประยุทธ์บริหารราชการมา หกเจ็ด ปีนี่ท่านชีวิตของท่านดีขึ้นบ้างไหมล่ะ ท่านมีเงินในกระเป๋าหรือว่ามีหนี้ ท่านอย่าเอาแต่ความสะใจ ท่านต้องถามตัวเองว่าคุณภาพชีวิตของเรามันดีขึ้นมาไหมตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามานี่ อ่าเศรษฐกิจชิบหายวายวอดกันหมด ก็ดูๆกันอยู่ไม่ว่าทำมาค้าขายการท่องเที่ยวอะไรเรียบร้อยหมด เพราะนั้นท่านต้องอย่าโกหกตัวเองพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาฝ่ายไหน คนที่ดีกว่าพลเอกประยุทธ์มีความสามารถกว่ามีมากมายก่ายกองที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่พลเอกประยุทธ์ลาออกไปเท่านั้นมันก็จบ นะครับ เลยผมขอเรียกร้องไปพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก และก็ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หลังจากนั้นก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่แต่ถ้ายุบสภาโดยไม่มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันก็ยังได้รัฐบาลอัปยศเข้ามาอีกนั่นละเพราะไอ้สวสองร้อยห้าสิบตัว มันก็ยังมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจ กินภาษีประชาชน แต่ไปสนับสนุนคนที่เข้ามา โดยการยึดอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ยึดอำนาจมาก่อนแล้วมาเป็นนายก แล้วก็ไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งกักอยู่นั่นละ นะครับไม่มีศักดิ์ศรีของความเป็นทหารเลย เพราะฉะนั้นสวทั้งหลายไม่ต้องไปหนุนหรอก พลเอกประยุทธ์ มีการคัดสรรตั้งสวมาท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตอบแทนพลเอกประยุทธ์จนวันตายต้องตอบแทนพี่น้องประชาชนคนเสียภาษีที่ท่านได้มีเงินใช้มีเงินเดือน อยู่ทุกวันนี้ก็ภาษีประชาชน มันต้องหัดอายตัวเองซะบ้างสวทั้งหลายสสทั้งหลายที่กำลังเป็นทาสพลเอกประยุทธ์อ่ะ ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยทั้งหลายน่ะเงียบกริบเลยกินกล้วยกันไปพรรคละเท่าไหร่ล่ะสมัยหน้าตายโหงหมดไอ้พวกนี้นี่ พี่น้องประชาชนจะได้เลือกเข้าไปอีก นะครับ เอาวันนี้ก็แค่นี้แหละครับหวยก่อนมันยังมียาวนะครับเรื่องหวยนี่ เดี๋ยวผมจะค้นข้อมูลเรียบเรียงมันสั้นมันยาวมันซับซ้อน ไอ้กองสลากกินแบ่งหกเสือเจ็ดเสือที่มันอยู่มันอยู่ยงคงกระพันได้ยังไง ถ้าไม่มีอำนาจคุ้มถ้ามันไม่จัดสรรผลประโยชน์ นะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนจำเป็นต้องรู้เพราะผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศล้วนแต่ซื้อหวยอยากรวยทางลัดกันทั้งสิ้นแต่พี่น้องไม่รู้ว่าผีดิบมันสูบเลือดกินแต่ละวันเนี่ย แต่ละงวดเนี่ยผีดิบมันสูบก็ไปสูบก็ไปสิบห้าวันนี่ นะครับ เอาแค่นี้ก็ก่อนแล้วครับพี่น้องวันนี้นี่เอากันสั้นๆก่อน นะครับเดี๋ยวก็โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวต่อข้อต่อเรื่องหวยให้มันละเอียดกว่านี้ว่าใครมันอยู่เบื้องหลังใครมันรับสตังค์ของพี่น้องประชาชนใครที่มันกินพุงกลาง นะครับเดี๋ยวผมไปค้นรายละเอียดหน่อยนะครับวันนี้เวลามันสั้นพอดีผมจะต้องเดินทางครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้พี่น้องพักผ่อน อยู่บ้านด้วยความสุขสำราญนะครับถ้ามีการส่งสัญญาณไล่พลเอกประยุทธ์วันไหน นะครับพี่น้อง ก็ขอให้แต่เตรียมตัวกันด้วยมาแสดงพลังกันวันเดียว นะครับจอมพลปฏิวัติยืนหยัดว่า ยืนหยัดอย่างมั่นใจว่าผมจะปกป้องสถาบันแต่ต้องขับไล่รัฐบาลเผด็จการพลเอกประยุทธ์ เอาอย่างนั้นนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ